สวัสดีครับ สวัสดี คนนะครับ วันนี้มาอีกที่หนึ่งนะครับนี่แก่งก้อแก่งก้อ ตัวนี้จะเป็นจุดที่ ขึ้นเรือไปที่โรงเรียน โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนลอยแพใช่ไหม โรงเรียนเรือนแพ ที่ถ่ายที่ หนังคิดถึงวิทยา ตอน หน้าแล้งนี่ก็จะ น้ำมันก็จะลงไปนะครับ น้ำมันก็จะลงไปนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยว นี่หน้าน้ำมันขึ้นมานะครับ น้ำมันขึ้นมา แล้วก็ข้างล่างจะมีแพ ไว้สำหรับกินข้าว นะ ร้านอาหารเรือนแพ นะ จะเหมา เรือไปก็ได้นะครับ นี่มีบ้านพักด้วยนะครับบ้านบุตรสลาคำ ใครที่มาก็มานอนที่นี่ได้นะฮะ ครับ นี่ ไอ ตรงนี้นะขึ้นเรือนะครับขึ้นเรือไปที่ โรงเรียนเรือนแพแต่ว่าต้องเหมาเรือขึ้นไปนะฮะ ค่าเหมาก็ เท่าที่รู้ก็ประมาณ 1,200 นะฮะถ้ามากันหลายๆคนก็ แชร์กันไปนะฮะแต่ถ้ามา 4-5 คนก็ 1,200 เหมือนกัน ลูกพี่เขาไม่ได้ลดให้
เรือลำนึงนั่งได้
แล้วก็เรือลำหนึ่งนั่งได้12คนนะฮะ12คน โน้นมันจะไปตรงโน้นนะฮะแต่ว่า ผมก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะฮะ
ใช้เวลาประมาณ45 นาที
ประมาณเดินทางประมาณ45นาทีนะครับ เดี๋ยว รอบหน้า ถ้ามีโอกาสหรือว่า มีโอกาสมีเวลายังไงเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูนะ นั่งไปโรงเรียนเรือนแพผมก็อยากไปอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่า เอาไว้รอบหน้าแล้วกัน นะครับ นี่ใครผ่านมาหรือว่าปีใหม่จะมา ตั้งเต็นท์แคมปิ้งได้เลยนะครับเนี่ยทางอุทยาน มี ที่ให้มีที่มีเต็นท์ให้เลยนะฮะผมแปลกใจมากเลยเมื่อกี้ เจอ รถบัสก็มานะฮะ นี่เป็น เรือนแพเช่าเหมาได้นะครับ ร้านอาหาร ต่างๆนะนี่จุดเช็คอินถ่ายรูป สวยๆเลยนะฮะ แพขนานยนต์เลยครับ ร้านอาหาร สั่งได้ครับสั่งได้ ไปฮะ เดี๋ยว ไว้ โอกาสหน้า เดี๋ยวมาถ่ายให้เพื่อนๆที่ดูอีกครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ